ถ้าเรา
You know,
เกิด เล่นด่าน นี้
you guys know about how bread comes out of the teleporter now?
โอเค เออไม่ก็เราต้องเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเดินไปเดินไปเดินมา เดินมาเดินไปเดินมา
I'm good.
เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา มองมองมอง วิ่ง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 นี่สีม่วงก็เต็มแล้ว นี่ครับ โอ้โห แคนสเกลคนด้านหน้าเรา
I think I'm gonna survive, I hope.
วอไม่
Oh, come on. No, I'm dang done.
แค่นี้เรายังไม่รอด เรามีแล้วแต่เราเก็บไปเถอะ ต่อไปเราขอมาเรียงกระเป๋าก่อน อุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุก เฮ้ยของเราครบแล้วเหรอ เฮ้ยจริงดิ ของเต็มแล้ว
You got owned!
โอ้ไม่นะเราต้องขายอะไรสักอัน นี่นะครับของสเกลเราต้อง เรียงวงเจ็ด กัน มาเมื่อพูดเจ็ด ชาทีไม่ใช่ละ ดึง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  เฮ้ย เฮ้ยแล้ว นมกระป๋องเราอยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยนมหายอ๋ออยู่นี่
Victory.
เอาชนะเหรอ เอาเหมือนเขาจะย้ายทีม เนี่ยผมเลยได้มา
Good, good. Never forget, you work for me. Mission begins in 10 seconds.
อยากเป็นคนกดจังเลยอ่ะ
5, 4, 3, 2, 1.
สี่
Fight to the death.
เยี่ยมยอด
ในส่วนนี้ ตอนนี้เราเป็นคนไทยบ้าง
ผมเอง นี่รอดได้ด้วยครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่ะ เจ็บ มา เมื่อเธอ เป็นเธอที่ น้องเธอมาละเมอ คนเดียว
ไฮ ไอฉลาด
เออ เออผมเนี่ย
โอ้ spy ไปแล้ว spy ไปแล้ว
อ้าวคุณอาโอ้โหสุดยอดไม่ได้เจอกันตั้งนาน โอ้ my god
ฮ่าฮ่า
เออ my god อ้าวเขาตีแล้วนะครับไป เออ
โอ้ my god คุณแพ้ spy
my god
เฮ้ยทำอะไรคิดหน่อยดิ
เดี๋ยว เย้
Yeah. spy เหลือรอดเว้ย spy เหลือรอด
โอ้โห เมื่อกี้ผมเสียงอะไรแบบ อ๋อ spy เหลือรอดโอ้โหมาแล้วครับตามแล้ว โอ้โห ไปดิ Incoming
อยู่ แย่ไปละ
What the hell is this?
มาดิ
เฮ้ย
มาดิ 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 กลัวอะไรมา โอ้ย
โอ้
ทางซ้ายทางขวา
ไง หนัก
ทางขวา